ได้โปรดเธออย่าให้ใจต้องดาวเธออย่าให้ต้องเหงาไปคิดต่อขอเธอ
หาแฟนไม่ได้อย่าเรียกว่าขึ้นคานแต่ให้เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความโสดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพียวโด
เย็นเก แอคจัด
ฝืนใช้คำว่าเราทั้งที่ในกระจกเงาสะท้อนคำว่าลาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพียวแจกคำคม
ฝืนใช้คำว่าเราทั้งที่ในกระจกเงาสะท้อนคำว่าลายเย็ด เดี๋ยวเรียกอร่อยไหมนะรสชาติเหมือนข้าวเลยครับเหมือนกะเพราหมูกรอบเลย
ไปทะเลก็คิดถึงภูเขาแต่ตัวเขาไม่เคยคิดถึงเราบ้างเลย
เศร้าเลย โอ้ my god ผมลืมไปเลย วันนี้เราจะไม่ติดลิขสิทธิ์กันด้วยนะ
ซื่อสัตย์ไปก็เท่านั้นถ้าเขาไม่ได้รักเราคนเดียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเช็คชื่อ
ครับชื่อสีเขียวนะครับ
ที่ยอมถออย ไม่ใช่ไม่รักแต่รู้ว่ารั้งไปก็ไม่มีค่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพียวแจกคำคมเต็มระบบวุกชัด25ขอ
แจกคำคมเต็มระบบ ผมครับน้องเพียว วันนี้เป็นเจ้าบทเจ้ากร
ตรงนี้ได้โปรดใจอย่าทำหน้าเธอคิดถึงแต่หรือเปล่า When I love เพราะไม่รู้บางครั้งเธออาจจะได้ไปพบใครแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้11เดือนมันหรือคงไม่น่าจะไปไว้ในกลับมาจะไปจะเที่ยวรอบกรุง again เข้ามาเป็น fly you to Japan let's get on the plane ชีวิตที่เหลือฉันมันมีเธออยู่ใน plan แต่ตอนนี้ต้องเข้าตัวไปทัวร์ก็จะเป็นไปอีกแรงฉันมันก็รู้ว่าจะง่ายแต่ฉันก็ฉันมันดันเป็นเด็กมันนำใส่ฟ้าฟ้าเจ็บไปเยอะไม่รู้ว่าคำนี้ต่างตาแต่เราพร้อมจะได้ไม่ว่าในวันมา